วันนี้ต้นกล้ามาลอยกระทงกับคุณแม่คุณพ่อครับ กระทงจะหลงทางหรือเปล่าครับวันนี้ ต้นกล้ามาแล้ว ลอยลอยกระทง
เอาระวังก่อน
เดี๋ยวแม่จุดไฟแป๊บนึง
เอ๊ะที่รักย่างขาไปตะบุญแป๊บไฟ
ถึงว่าเนี่ยพ่อไป
เรียบขาไปวะ
จับลูกดิจับลูกดิงั้น
รอดไหมวะ
จับลูก
จะจับลูกยังกับพาเขาไปวะ
เดี๋ยวจะไปจุดไฟก่อนครับไปจุดไฟก่อนเดี๋ยวแม่ให้หนูเอาลอย
เออแป๊บหนึ่งลูกแป๊บหนึ่ง
เอาจุดไฟก่อนจุดไฟก่อน
ลอยกระทงครับวันนี้ครับวันเพ็ญเดือน 12ครับ น้ำในคลองเต็มตลิ่งครับวะ พวกเราทางยายและเด็กน้อยนะครับมาลอยกระทงเด้อพี่น้องเด้อ ลูกกระเนียบว่าปลาโลทั้งหลาย
ตกสานะลูก เดี๋ยวแม่จุดไฟก่อนจุดไฟก่อน
ให้แม่วงจุดไฟก่อนลูก มาจากลอยจะต้องพูดมากเลยนะ กระทงไม่ไปเลยต้องกล้าหนูนะ เพิ่นไปลอยพุ่นเพิ่นพูดพุ่นไปลอยอยู่มุมนึงมันไป
สาธุสาธุก่อน
สลักย้ายไปมุมพุ่นไป ไปย้ายไปแล้ว
ไปไปไป
เดินไปมุมนู้นไปมุมนู้น
นั่น โอ้ย
กินเป็นไป
มาลูก มานี่ก่อน
มันย้ายไปเลยมันย้ายไปเลย เออตรงนั้นแหละ
เหรอ อันเนี้ยเหรอจะเอากลับบ้านเหรอ
ต้นกล้าเป็นเด็กดีสุขภาพร่างกายแข็งแรงไม่เด็กไม่ดื้อ
แล้วตะกร้าล่ะ
อะไรที่ไม่ดีในปีนี้ก็ขอให้มันผ่านพ้นไปนะลูกนะ สาธุสิ่งที่บ่ดีในปีนี้
นะ
ขอให้ผ่านพ้นไปเด้อต้นกล้าเป็นเด็กสองห้อง
เพิ่นเอาปล่อยนี่เพิ่นนะ ปล่อยมุมนี้
โอ้ยมันทองเด้อสาธุสิ่งบ่ดีก็ให้ผ่านพ้นไปโรคภัยไข้เจ็บก็อย่าได้มาไกลเข้าใกล้เด้อให้ลาปล่อยโรคภัยไข้เจ็บไปนำเด้อ
พระจันทร์นะวันนี้พระจันทร์มองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ฮะเนื่องจาก มีเมฆดำไปบังนะฮะ น่าจะเมฆฝนหรือเปล่านะพี่น้องครับ
ไปเลย ไปเลย
ไปแล้ว
ไปเลยครับ
ไปพวกเรา
มาแล้วลูกไป
แล้วให้หนูอธิษฐานแล้วแม่
บายบายท่านผู้ชมหน่อย
บ๊ายบาย
โอเค